สวัสดีค่ะ วันนี้เช่นเดิมค่ะ วันนี้นำพาวิ่ง <coughs> รอบสนามวิภาภิรมย์ตอนช่วงเช้านะคะ อันนี้เป็นทางเดินที่นำเคยบอกไว้ว่าเราจะวิ่งประมาณเบอร์กลมๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นำจะพาวิ่งทั้งในส่วนที่เป็น ตัวแยกนะคะ แล้วก็ตัวแบบขอบมากสุดนะคะ อันนี้ตัวมากสุดนะคะ ตัวใหญ่สุด อันนี้คือตามเส้นทางของเขาค่ะ ก็ตามทางมานะคะ ทางก็จะค่อนข้างร่มรื่นนะคะ เพราะว่ามีต้นไม้อยู่ทั่วทั้งสวนเลย แฮปปี้มากค่ะ อันนี้เป็นเครื่องเล่น เวลาเราวิ่งมาครึ่งสนามนะคะ เราก็จะมาเจอเวิ้งที่มันเป็นเครื่องเล่นตรงนี้นะคะ แล้วตัวเวิ้งเครื่องเล่นเองเนี่ย ก็จะมีทางไปทางขวาอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ส่วนใหญ่นำก็จะ มาทางซ้ายนะคะ และทางซ้ายก็จะมีแยก ขวาซ้ายตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนำจะพาวนกลับมานะ อันนี้เป็นทางที่มาตรง สนามฝั่งนี้ค่ะ ส่วนทางซ้ายอันเนี้ยจะเป็นที่นำนั่ง เปลี่ยนโรลเลอร์นะคะ เปลี่ยนรองเท้าโรลเลอร์ สนามเราจะติดไปด้วย2ซอย2ฟากนะคะ อันนี้นำพาวนมาทางขวาค่ะ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำที่ อยู่ในสวนสาธารณะ แล้วก็พาวน อันนี้นำก็คือ ถ่ายบนโรลเลอร์นะคะ ถ่ายบนโรลเลอร์ก็จะ ได้เร็วกว่าการเดินนิดนึงนะคะ อันนี้นี่วนมาแบบนี้ค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ วนกลับมาที่เดิมที่เมื่อกี้เป็นซ้ายกับขวา ตรงนี้จะเจอเก้าอี้ที่นำนั่งเปลี่ยนรองเท้าแล้ว รองเท้าแตะนำนะคะ แล้วก็เหมือนเดิม เมื่อกี้เราวนขวาแล้ว ตอนนี้เราวนซ้าย ซอยนี่คือจะเป็นสองฟากนะคะ <coughs> เดี๋ยวนำถ่ายอีกฟากหนึ่งให้ดู อันนี้คือฟากทางบ้านนำ แล้วก็วนตามทางมาค่ะ สนามเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยนะคะ ความกว้างของตัวถนนตรงนี้เขาก็จะทำให้ประชาชนน่ะ ให้ผู้ที่มาเดินเล่นเนี่ย สามารถวิ่งได้เดินได้ ขี่จักรยานได้ เพราะว่าตัวพื้นนะคะจะเป็น ตัวเรียบๆเหมือนลาดยาง นี้นะคะ ความสวยงาม แล้วก็มาตามทางเรื่อยๆค่ะ เห็นไหมคะ ทางดีมาก อารมณ์เป็นทางวิ่งทางเดียวกับเหมือนที่ไปสวนสาธารณะสวนจตุจักรเลยค่ะ อารมณ์แบบนั้นเลยเป็นพื้นแบบประมาณนั้นเลยนะคะ พี่เขาลาดยางเจ้าหน้าที่ลาดยางให้ อันนี้คือทางขวาของอีกฝั่งซอยหนึ่ง อันนี้นำก็พามาตรงกลาง ตรงกลางก็คือจะเป็น ในส่วน ถนนใหญ่ๆเป็นเมนหลักๆเลยเพื่อที่จะ เป็นทางออกระหว่าง ซอยฝั่งขวาซอยฝั่งซ้ายซอยด้านหลังของนำนะคะอันนี้ก็เห็นไหมคะจะมาบรรจบกันตรงตัวซอยที่ นำเพิ่งวิ่งผ่านมาเมื่อกี้ ทางซ้ายนี่ก็จะเป็นเก้าอี้ ที่นั่งเปลี่ยนรองเท้าของนำนะคะเห็นไหมนี่คือสนาม สวนวิภาภิรมย์นะคะ วิ่งเล่นได้สนุกสนานมากเวลานำเอากระต่ายมาปล่อยก็จะปล่อยในส่วนของบนสนามในส่วนตรงนี้ค่ะ ที่เห็น ตรงนี้นะคะแถวนี้ก็ร่มรื่นมากๆเลยค่ะมาวิ่งกันนะคะมาออกกำลังกายตอนเช้าๆกันค่ะ